ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันจันทร์ที่ 21 ตุลาคม 2567 เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2567 ณ อาคารพระจอมเกล้ากระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม อว. มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยรับมอบเรือกู้ภัย Wi-Fi จากกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม อว. เพื่อนำส่งมอบให้กับเครือข่ายเตือนภัยพิบัติชุมชนเพื่อนพึ่งพาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรับมือและเผชิญเหตุอุทกภัยโดยนายวีรศักดิ์ โค้งสุรัตน์กรรมการมูลนิธิเป็นผู้แทนรับมอบเรือกู้ภัย Wi-Fi จำนวน8ลำจากนางสาวสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมอว.สำหรับจัดสรรกระจายไปถึงเครือข่ายเตือนภัยพิบัติเพื่อนพึ่งพา8ชุมชนใน7จังหวัดเพื่อนำไปใช้บรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนในพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วม กรุงเทพ 18 ตุลาคม 2567 True Corporation ร่วมกับแฟนต้าโดยกลุ่มธุรกิจโคคาโคล่าในประเทศไทยอันประกอบไปด้วยบริษัทไทยน้ำทิพย์คอร์ปอเรชั่นจำกัดบริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนและบริษัทโคคาโคล่าประเทศไทยจำกัดมอบสิทธิพิเศษให้ลูกค้า True dtac รับสิทธิ์เข้า Fast Lane ในโซนเกมและโซนแฟชั่นรวมถึงรับไปเลย2สิทธิ์ลุยกิจกรรมสุด Exclusive ในโซนอาหารและขนมภายในงานแฟนต้าเฟสมันยกกำลังวันที่ 9 ถึง 10 พฤศจิกายน 2567 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ Exhibition Hall 5 และ 6 ชั้น LG กรุงเทพพบกิจกรรมมินิเกมสุดว้าวที่บูธ True dtac 5G พร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษและของรางวัลอีกมากมาย ระหว่างวันที่ 15 ถึง 20 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมา มูลนิธิป่อเต็กตึงนำโดยนายวิเชียรเตชะไพบูลย์ประธานกรรมการมูลนิธิ ห่วงใยผู้ประสบอุทกภัยมอบหมายให้นายวันชิตศิรศรีรองผู้จัดการใหญ่พร้อมด้วยนายชุมพลบุญภักดีผู้ช่วยหัวหน้าแผนกสาธารณภัยนำทีมสาธารณภัยลงพื้นที่แจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และลำปางรวม 4,000 ชุดมอบเงินสงเคราะห์ 12,000 บาทกรณีบ้านพังเสียหายทั้งหลังจำนวน1หลังและมอบเงินสงเคราะห์ค่าฌาปนกิจให้แก่ญาติผู้เสียชีวิตรายละ 20,000 บาทรวม 5 รายรวมงบประมาณการช่วยเหลือทั้งสิ้น 1,912,000 บาท นอกจากนี้ มูลนิธิป่อเต็กตึงได้ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดสุโขทัย โดยมอบเงินสงเคราะห์จำนวน 12,000 บาท กรณีบ้านพังเสียหายทั้งหลังจำนวน 4 หลัง และมอบเงินสงเคราะห์ค่าฌาปนกิจให้แก่ญาติผู้เสียชีวิตรายละ 20,000 บาท รวมจำนวน 2 ราย รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 88,000 บาท โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานรัฐเป็นประธานในพิธี พร้อมทั้งคณะมูลนิธิในพื้นที่ เป็นผู้ประสานงานและร่วมให้ความช่วยเหลือในพื้นที่ สนับสนุนโดย หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสียงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสียงกรุ๊ปดร.พีรวัตรและดร.ทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 026291444
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขา1ที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขา2ที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขา3เปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท MIT Interfood จำกัดมาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 0835999456